จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
เครื่องบินขนาดเล็กประมาณ 80 ที่นั่งจากสมุย ที่กำลังแล่นเข้ามาจอดบริเวณหน้าอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาจังหวัดระยอง เป็นหนึ่งใน 8 เที่ยวบินต่อวัน ซึ่งในอนาคตท่าอาคารผู้โดยสารหลังใหม่เปิดใช้บริการ คาดว่าจะสามารถรองรับเที่ยวบินได้เพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบัน ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาโดยเฉพาะในส่วนของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ ขณะนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดให้บริการเสร็จสิ้นไปกว่า 90% แล้ว เหลือเพียงอีก 10% เท่านั้นในระยะเวลาอีกประมาณ 7 เดือนที่จะเปิดให้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีการคาดการณ์กันค่ะว่า ถ้าเปิดอาคารหลังนี้จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาไม่ต่ำกว่า 3 ล้านคน พลเรือตรีวรพลทองปีชาผู้อำนวยการท่าอากาศยานอู่ตะเภาได้เผยแผนการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาในการสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ เนื่องจากแต่เดิมนั้นอาคารผู้โดยสารหลังเก่ามีขนาดพื้นที่ประมาณ 3,000 ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารประมาณ 800,000 คนต่อปี แต่อาคารผู้โดยสารหลังใหม่จะมีพื้นที่ขนาด 20,000 ตารางเมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 3 ล้านคนต่อปี ซึ่งการก่อสร้างปัจจุบันเหลือเพียงการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ ระบบไอทีและระบบอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ไม่เพียงแต่การพัฒนาด้านการให้บริการผู้โดยสารเท่านั้น ผู้อำนวยการท่าอากาศยานอู่ตะเภายังได้วางแผนการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้สอดคล้องกับโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC ที่ทางรัฐบาลได้ความสนใจ ผลักดันให้สนามบินอู่ตะเภาเป็นนิคมอุตสาหกรรมการบินที่ครบวงจร ทั้งในเรื่องของการขนส่งทุกรูปแบบ การสร้างศูนย์บำรุง รวมไปถึงการพัฒนาคมนาคมควบคู่ไปอีกด้วย นอกจากนี้ท่าอากาศยานอู่ตะเภายังมีแผนศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรด้านการบิน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่างนักบิน รวมไปถึงพนักงานให้บริการต่างๆในภาคพื้นดิน ซึ่งถือว่ามีการเตรียมความพร้อมบุคลากรให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาอีกด้วย
แผนพัฒนานี้มันก็จะรองรับกับโปรเจกต์ของ EEC ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของ สนามบินอู่ตะเภานี้ค่อนข้างจะมาก เนื่องจากว่า โปรเจกต์ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยเป็นการพัฒนาภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเศรษฐกิจโดยรวม เราก็เลยมีแผนว่าจะพัฒนาให้มันครบวงจรของธุรกิจการบิน ไม่ใช่ไปเน้นที่เรื่องผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับ ในเรื่อง อุตสาหกรรมการเป็นศูนย์ซ่อมอากาศยานเนี่ยเราก็เตรียมพื้นที่ไว้นะครับ
โดยในปีหน้าทางท่าอากาศยานอู่ตะเภาก็ได้มีแผนจัดสร้างรันเวย์ที่ 2 เพื่อสร้างความมั่นใจกับผู้ลงทุนที่จะทำให้การขนส่งสินค้าทุกรูปแบบ รวมไปถึงการใช้บริการต่างๆในสนามบิน มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น มีความคล่องตัวเพิ่มขึ้น โดยคาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารสูงสุดถึง 60 ล้านคนต่อปี
เชื่อว่าตัวผู้โดยสารเนี่ยจะเติบโต มากขึ้น 3 ล้าน 5 ล้าน เรามีแผนเตรียมทำตัวอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ให้เป็นขนาด 15 ล้าน และขยายให้เป็น 60 ล้านได้นะครับ เราถึงได้ทำรันเวย์ที่ 2
ปัจจุบันสนามบินนานาชาติอู่ตะเภามีเที่ยวบินขึ้นลงกว่า 7,000 เที่ยวบินต่อปี ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ รวมทั้งยังเป็นที่ฝึกบินของบริษัทการบินต่างๆ ซึ่งพลเรือตรีวรพลทองปรีชา ผู้อำนวยการท่าอากาศยานอู่ตะเภาเชื่อว่า ภายหลังจากการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาแล้วเสร็จ จะสามารถทำให้ประเทศไทย มีนิคมอุตสาหกรรมการบินที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน กมลวรรณ โกวิทวงศาข่าวจริงสปริงนิวรายงาน